ซีทวินันท์ออกมาชี้แจงปมภาพหลุดคู่ชาลอตออสตินยอมรับเครียดหนักขอให้เรื่องนี้เป็นบทเรียน พร้อมเผยสถานะปัจจุบันเป็นประเด็นที่ร้อนแรงสุดๆในโลกโซเชียลอยู่ณขณะนี้สำหรับปมภาพหลุดที่ดูใกล้ชิดสนิทสนมของ ชาลอตออสตินรองอันดับ ห้า มิสแกรนด์ไทยแลนด์ปี สองพันยี่สิบสอง กับหนุ่มปริศนาทำให้ชาวเน็ตบางส่วนเข้าใจว่า ทั้งคู่อาจกำลังกุ๊กกิ๊กกันหรือไม่ ปรัชนี โดยมีหลายคนคาดเดาว่าหนุ่มคนดังกล่าวนั้นคือซีทวินันท์นักแสดงซีรีส์วายชื่อดัง จนทำให้กลายเป็นที่ถกเถียงสนั่นทั่วโลกออนไลน์ซีทวินันท์แจงแล้วเรื่องภาพหลุดพร้อมเผยสถานะชาลอตล่าสุดทางด้านซีทวินันท์ได้มาร่วมงานแถลงข่าวปรากฏการณ์วันสนั่นจอ จึงมีได้โอกาสออกมาให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นดังกล่าวว่าเรื่องรูปก็อย่างที่อีกฝ่ายบอกว่า เป็นเพื่อนกันยอมรับว่าตกใจเพราะเราก็แต่ถ่ายรูปเล่นกันไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องราวขนาดนี้ ผมได้รับรู้ก็เลยโทรไปหาผู้ใหญ่เราพยายามคุยกับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็บอกว่าให้เราใจเย็นใจเย็นก่อน เดี๋ยวก็หาทางเคลียร์กันได้ก็ถือเป็นประสบการณ์เป็นบทเรียนที่ทำให้เราโตขึ้นเราก็พยายามปรับตัว อีกทั้งยังเผยว่าเรื่องที่เกิดขึ้น แฟนๆเป็นห่วงว่าเขาจะโอเคไหมตนเองก็อยากขอโทษทุกคน ทั้งแฟนคลับผู้ใหญ่รวมไปถึงองค์กรฝั่งนั้นด้วยส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดซีทวินันท์ก็ได้กล่าวว่ามันก็เป็นบทเรียนครับ ด้วยความที่เป็นเพื่อนกันเราก็เลยถ่ายเฉยๆไงเรารู้ว่าเราเป็นเพื่อนกันเราก็ถ่ายรูปเล่นกัน ใช้ชีวิตปกติขอบคุณแฟนๆที่คอย support และไม่หายไปผมก็จะพยายามทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดครับ ฝากขอโทษแฟนๆที่เป็นห่วงผมผมโอเคแล้วนะครับ